สวัสดีค่ะ โอ้ยเหงื่อไหลใครย้อยเลยนะคะ เพราะว่าพยายามทำเวลานะคะ แสงเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม ก็ เนื่องจากว่าเอ๋ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไลฟ์สดเนาะช่วงที่ผ่านมานี้ไลฟ์สดในหัวข้อที่ตัวเองอยากพูด ซึ่ง หลายๆคนที่รู้จักเอ๋ก็จะรู้ว่า พี่เอ๋เป็นสไตล์ไหนเนาะ ซึ่ง มันมีหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ แต่ที่เป็นกระแสมากที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของ โควิด -19 นะคะ เรื่อง โคโรนาไวรัสนะคะ จึงอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆว่า คือตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องไวรัสที่เกิดปัญหา แต่มันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจด้วยที่มันทำให้ หลายๆคนน่ะมีอาการผิดปกติ <laughs> พี่เอด้วยไหมอาจจะใช่นะคะ <laughs> แต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็อยากจะมาไลฟ์สดผ่านเพจนะคะ เพราะว่า ล่าสุดมาเนี้ยถ้าไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัว ไม่สามารถเอามาแชร์ที่เพจได้ แต่ถ้าไลฟ์สดผ่านเพจนะเอาไปแชร์ที่ Facebook ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมา ซึ่งเอก็ อาจจะ ใช้เพจในการไลฟ์สดเพื่อที่จะแชร์กันได้ง่ายขึ้นนะคะ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าคือวันนี้ ล่าสุดเนี่ย เอก็มีโอกาสได้คุยกับ รุ่นพี่แล้วก็น้องๆนะคะว่า พอเอาเข้าจริงอ่ะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของ ไวรัสเป็นเรื่องของโรคระบาดแต่คนส่วนใหญ่อ่ะกลับนิ่งนอนใจในการที่จะป้องกันดูแลนะคะซึ่งวันก่อนเนี่ยเอก็ได้คุยกับคุณหมอนะคะเรื่องการดูแลเบื้องต้นเนาะว่าเฮ้ยเราต้อง ใส่ใจในเรื่องความสะอาด ใส่หน้ากากอนามัยที่ถูก ที่ป้องกันได้จริงล้างมือกิน อาหารกินร้อนช้อนกลางนะคะแล้วก็ ใครเข้ามาทักด้วยนะคะแล้วก็ การใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เพราะส่วนใหญ่อะ ซึ่ง มีคุณหมอบอกว่า วัฒนธรรมคนไทยเราอะชอบไป สังสรรค์นั่งสมาคมกันแล้วก็เม้ามอยซอยหยวกแล้วก็กินอาหารแบบ ทำให้เกิดการติดต่อได้ง่ายขึ้นนะคะเอก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่า จริงๆอ่ะเรื่องนี้พวกเรารู้กันอยู่แล้วแต่ สิ่งที่เอได้รับคำปรึกษามาตลอดเนื่องจากว่า จริงอยู่ว่าเอก็ได้เรียนรู้บางสิ่งแหละจากบุคลากรทางการแพทย์นะคะเรื่องการดูแลรักษาแต่ สิ่งที่อยากมาเล่าตอนนี้ก็คือว่าเมื่อเราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจริงๆเราป่วยไหมเพราะว่าเพิ่งคุยกับพี่คนหนึ่งที่ป่วย พอป่วยปุ๊บทางเป็นคุณครูนะคะทางโรงเรียนก็เลยเชิญกลับบ้านก็เลยมีเวลาที่จะไปทำเรื่องส่วนตัวมากขึ้นนะคะ คือก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อมีความรู้สึกสงสัยว่าตัวเองป่วยน่ะเรื่องแรกเลยเราต้องรู้ว่าเราป่วยจริงไหมนะคะคำว่าป่วยจริงเนี่ยเราก็สามารถเช็คปรอทวัดไข้ ดูการกลั้นหายใจตัวเองนะคะอันนี้รุ่นพี่บอกมาว่าวิธีการเช็คว่าเฮ้ยเรามีปัญหาเรื่องปอดไหมคือเราจะไม่พูดถึงเรื่องอาการของเรื่องปอดเรื่องเกิดจากอาการของโควิด -19 นะคะเพราะเอกก็เชื่อว่าทุกคนน่ะได้ข้อมูลตรงนี้เต็มที่อยู่แล้วแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เป็น เรื่องธรรมดาแต่อยากให้ทุกคนได้เช็คตัวเองก็คือการกลั้นหายใจนะคะว่าเช็คปอดตัวเองว่าปอดตัวเองเป็นยังไง นับ 1-10 วินะคะว่าเราไอเราจามไหมนะคะ <laughs> รุ่นพี่ทางการดูแลผู้ป่วย บอกมานะคะว่านับ 1-10 ดูว่าเราจะไอไหม หลักการง่ายๆนะคะซึ่งเอ๋มองว่าแม้เราไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้แต่เมื่อเรา ศึกษาหาข้อมูลเราก็จะดูแลตัวเองได้เนาะ แต่สำคัญมากกว่านั้นคือว่าสิ่งที่เอ๋จะมาแบ่งปันตอนนี้ว่า เวลาป่วยจริงอ่ะเรารู้ว่าต้องวัดยังไงไปหาหมอต้องดูแลอะไรยังไงระวังโดนกักตัวด้วยนะคะถ้า ไม่ใช่ก็ต้องดูอาการก่อนนะคะเช็คตัวเองก่อนนะคะ เรื่องแรกคือยอมรับความจริงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฉันเป็นอะไร เอาแยกกันก่อนนะเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรารู้แล้วว่าต้องเช็คยังไงแต่ถ้าเรารู้สึก ป่วยด้าน จิตใจเรารู้สึกว่า เราอกหัก รุ่นพี่อกหักผู้มีประสบการณ์สูงด้านการอกหักมานะคะ <laughs> ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า เมื่อเราผิดหวังให้เรายอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่สามารถที่จะไป ทำอะไรที่จะแบบทำให้ใครมาทำตามใจตัวเราเองได้นะคะเรื่องที่สองก็คือว่า เวลาคนอกหักอ่ะทำไมต้องหาคนใหม่ เร็วๆอ่ะพี่เอกก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ย คืออยากเอาชีวิตจริงของตัวเองมาเล่าให้กับน้องๆฟังว่าเวลาพี่เอคือพี่เอ เป็นศิรานีให้กับน้องๆด้วยนะคะก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้ว่าเวลาอกหักอ่ะ อย่าเพิ่งไปหา ใครคนใหม่มาเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันมีคนใหม่แล้วนะฉันโน่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายมันก็มีปัญหาเหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นการที่เราจะมีคนใหม่ไม่ใช่วิธีการในการที่จะรักษาใจนะคะพี่บอกเลย เชื่อพี่พี่แก่แล้วจะ50แล้วนะคะประสบการณ์ตรงเยอะมากนะคะ เรื่องที่3ก็คือว่า เรา ต้องหาเรื่องทำอันนี้พี่บอกหลายรอบมากว่าเราพอเราหาเรื่องทำแล้วเราจะไม่มีเวลาไปใส่ใจกับเรื่อง พี่เอเป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจในเรื่องความรู้สึกของผู้คนเรื่องความรู้สึกของตัวเองว่าเฮ้ย มีที่ปรึกษาก็บอกว่าเฮ้ยเวลาเราเสียใจหรืออะไรยังไงอ่ะ ก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็พรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวเวลาก็จะช่วยเยียวยารักษาทุกสิ่ง อันนี้คือรุ่นพี่แต่รุ่นน้องอ่ะรุ่นน้องวัยรุ่นเนี่ยหรือลูกๆเอ๋นี่แหละ ก็จะบอกว่า มันผ่านไปได้จริงเหรอมันใช้เวลาได้เหรอ ได้ เวลาจะรักษาเยียวยาทุกสิ่งเป็นเรื่องจริง เอาง่ายๆตัว พี่เอ๋เองเนี่ย มีประสบการณ์มากมายกับหลายสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็อดไม่ได้หรอกที่เราจะไปคิดถึงประสบการณ์โน่นนี่นั่นแต่ทำยังไงเราจะใช้ประสบการณ์เป็นคำสอนไม่ใช่คำสาปใช่ไหมคะ นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะบอกกับน้องๆทุกคนว่า วันนี้ ยังไม่เจอนะคือแบบ รักกันมาตั้งแต่เด็กจนแต่งงานกันคือมีอ่ะแน่น้อยมากแต่ พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย เหมือนที่รุ่นพี่เคยบอกไว้ก็คือว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยการที่จะอยู่ด้วยกันตลอดรอดฝั่งได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกันแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรโซ่ทองคล้องใจใช่ไหมลูกๆแต่ในประสบการณ์ของเอเองเนี่ย อาจจะไม่เหมือน รูปแบบคนที่คาดหวังไว้แต่ ในสิ่งที่เอเป็นอยู่ในสิ่งที่เอเรียนรู้อยู่เอก็อยากจะมาบอกว่าประสบการณ์ที่มีเนี่ยก็อยากจะแบ่งปันให้กับน้องๆเป็นข้อคิดว่า3เรื่องเราต้องเข้าใจตัวเองให้ได้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่นั้นเราป่วยจริงหรือป่วยใจนะคะถ้าเราป่วยจริงหมอรักษาได้การสร้างภูมิคุ้มกันดูแลได้เหมือนที่บอกการสร้างภูมิคุ้มกันมีทั้งร่างกายและจิตใจ ส่วนป่วยใจอ่ะ ใครก็รักษาคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่รักษาตัวเองนะคะก็ อยากมาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะคะว่า ในแต่ละช่วงมันก็จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นแต่ละช่วงเอก็เชื่อว่าข้อคิดที่พี่เอเผชิญมาเนี่ยก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรากำลังไปอ่ะมันสามารถที่จะ รักษาอาการนี้ได้อาจจะเป็นผลดีด้วยซ้ำที่เรามีประสบการณ์ที่ ผิดหวังมาหนักมันทำให้เราอ่ะตั้งใจในทำบางสิ่งบางอย่างที่เราจะสมหวังได้นะคะก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเอมาไลฟ์สดในเพจนะคะเพื่อที่จะ สร้าง กำลังใจให้กับน้องๆนะคะว่าวันนี้เราทำมาหากินเรามีความมุ่งมั่นในการทำบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ เอมีความถนัดในเรื่องไหนเอก็ยังทำเรื่องนั้นเรื่องนั้นให้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องการสื่อสารเรื่องการใช้ ความคิดความรู้สึกแล้วก็จิตใต้สำนึกในการที่จะแบ่งปันข้อคิดดีๆให้กับทุกคน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เอเอามาแบ่งปันอย่างเงี้ยเอก็ได้ข้อคิดและการไปต่อของเอด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังค่ะอย่าลืมติดตามกันนะคะไทยบ้าน The Series Healthy by เอนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังค่ะสวัสดีค่ะ แล้ว อย่าลืมนะประสบการณ์เป็นคำสอนไม่ใช่คำสาป ดูแลตัวเองทุกๆวันค่ะสวัสดีค่ะ